การรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองหินปูนและการผลิตปูนซีเมนต์ ในการผลิตปูนซีเมนต์จะมีขบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องหลายขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การทำเหมืองผลิตหินปูนเป็นวัตถุดิบป้อนเข้าสู่โรงงาน และผ่านขบวนการผลิตจนกระทั่งได้ผลผลิตเป็นปูนซีเมนต์ ซึ่งกิจกรรมในขบวนการต่างๆเหล่านั้น ทั้งในส่วนของเหมืองและโรงงานจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในบริเวณใกล้เคียงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันเป็นผลให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา ผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองหินปูน ในการผลิตปูนซีเมนต์ ผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองหินปูนอาจเกิดขึ้นได้หลายทาง ได้แก่ ผลกระทบต่อทรัพยากรทางด้านกายภาพ ด้านชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ และคุณภาพชีวิต สภาพภูมิประเทศ การเตรียมพื้นที่เพื่อการทำเหมือง เช่น การเปิดหน้าเหมือง การเตรียมที่ทิ้งมูลดินทรายและเศษหิน การเตรียมที่กองแร่ จะทำให้ลักษณะภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงไป การทำเหมืองทำให้สภาพพื้นที่ทั้งภูเขาและพื้นที่ราบเปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณหินปูนที่ถูกนำออกไป การทำเหมืองแบบขั้นบันไดเป็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะภูมิประเทศแบบถาวร ทรัพยากรทางด้านกายภาพ ประกอบด้วย ภูมิประเทศ ธรณีวิทยา และแหล่งปฐพีวิทยา อุทกธรณีวิทยา และคุณภาพน้ำ และคุณภาพอากาศ ธรณีวิทยาและแหล่งแร่ การทำเหมืองทำให้เสถียรภาพทางธรณีวิทยาตามธรรมชาติลดลง สูญเสียแร่หินปูนที่มีอยู่และไม่อาจสร้างขึ้นทดแทนได้ ปฐพีวิทยา การทำเหมืองและการเก็บกองเปลือกดินและเศษหิน ทำลายคุณสมบัติทางกายภาพ รวมทั้งโครงสร้างและองค์ประกอบของดินเดิม การชะล้างพังทลายของหน้าดินโดยลมและฝนในเขตเมือง ทำให้สูญเสียหน้าดินไปจากพื้นที่ และมีผลกระทบต่อดินเกษตรกรรมข้างเคียงโดยเฉพาะฝุ่นหินปูน ที่ทำให้ดินเป็นด่างสูงขึ้น อุทกวิทยาและคุณภาพน้ำ การทำเหมืองในระดับต่ำกว่าผิวดิน และการขุดเจาะน้ำบาดาลเพื่อเป็นน้ำใช้ของโครงการ อาจเกิดผลกระทบต่อระดับน้ำใต้ดินโดยรอบพื้นที่โครงการ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบระบายน้ำของพื้นที่ มีผลกระทบต่อปริมาณน้ำทั้งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดิน โดยเฉพาะหากหลุมยุบและโพรงน้ำใต้ดินถูกทำลายไปจากการทำเหมือง จะทำให้หน้าดินไหลบ่าจากพื้นที่ทำเหมืองลงสู่พื้นที่ด้านล่าง คุณภาพอากาศ เกิดปัญหาฝุ่นละอองกระจายจากการทำเหมือง ในการระเบิดและการขนส่งภายในพื้นที่โครงการ ฝุ่นละอองจากการขนส่งแร่ไปยังแหล่งรับแร่ ทรัพยากรทางด้านชีวภาพ ประกอบไปด้วย ทรัพยากรธรณีชีวภาพบนบกและทรัพยากรชีวภาพในน้ำ ทรัพยากรชีวภาพบนบก การทำเหมืองทำให้สูญเสียพื้นที่ป่าไม้ และอาจส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งอาหาร หรือที่หลบภัยของสัตว์ป่า ฝุ่นละอองจากการทำเหมือง หากมีการตกสะสมบริเวณผิวใบไม้ อาจมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของพืชได้ ทรัพยากรชีวภาพในน้ำ การทำเหมืองอาจทำให้เกิดการเบี่ยงเบนทิศทางการไหลของน้ำ หรือสูญเสียพื้นที่ต้นน้ำบางส่วน ทำให้ปริมาณและคุณภาพน้ำลดลง มีผลกระทบต่อพืชน้ำและสัตว์น้ำ คุณค่า การใช้ประโยชน์ของมนุษย์ ด้านการใช้ประโยชน์ที่ดิน การคมนาคม สาธารณูปโภค และแหล่งการท่องเที่ยวตามธรรมชาติ การใช้ประโยชน์ที่ดิน การใช้ประโยชน์ที่ดินเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ป่าไม้หรือพื้นที่เกษตรกรรมไปเป็นพื้นที่เหมืองแร่ มลพิษจากเหมืองอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อการใช้ที่ดินโดยชอบ การคมนาคม ทำให้มีการจราจรมากขึ้น อาจก่อให้เกิดการชำรุดของเส้นทางและอุบัติเหตุ การขนส่งแร่ผ่านชุมชนอาจก่อให้เกิดเสียงดัง แรงสั่นสะเทือน และฝุ่นละอองรบกวน การใช้สาธารณูปโภค การทำเหมืองทำให้มีการใช้สาธารณูปโภคมากขึ้น เกิดการแข่งแย่งหรือความขัดแย้งกับราษฎรในท้องถิ่น แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ โบราณสถาน และโบราณวัตถุ แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ โบราณสถาน และโบราณวัตถุ บริเวณใกล้เคียงอาจได้รับผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนและฝุ่นละอองจากการทำเหมือง คุณภาพชีวิต โครงสร้างประชากรและการตั้งถิ่นฐานเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดการอพยพของคนจากที่อื่นมาอยู่ในบริเวณโครงการ ประชาชนในพื้นที่ส่วนหนึ่งจะถูกย้ายออกไป เพื่อให้เหมืองเกิดขึ้น สาธารณสุขและชีวอนามัย อุบัติเหตุจากการทำงานในเหมือง ฝุ่นละอองก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพหากได้รับในปริมาณมาก เสียงดังและแรงสั่นสะเทือนก่อให้เกิดความรำคาญต่อชุมชนใกล้เคียง สำหรับปัญหาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากโรงงานปูนซีเมนต์ที่สำคัญก็คือ ผลกระทบต่อคุณภาพอากาศ และผลกระทบทางด้านอุทกวิทยาและคุณภาพน้ำ ผลกระทบต่อคุณภาพอากาศ จากขั้นตอนต่างๆ ในการผลิตปูนซีเมนต์และการเผาไหม้เชื้อเพลิง ก่อให้เกิดฝุ่นละอองและก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์และไนโตรเจนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นอันตรายต่อมนุษย์ สัตว์ และพืช ผลกระทบทางด้านอุทกวิทยา การกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในโรงงานปูนซีเมนต์ ซึ่งจะมีผลกระทบทำให้ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำผิวดิน หรือน้ำใต้ดินลดลง รวมทั้งน้ำที่ได้จากการผลิตของโรงงานอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อคุณภาพน้ำที่ไม่ได้มาตรฐานก่อนที่จะปล่อยออกสู่ภายนอก